สวัสดีครับพี่น้อง แฟนเพลงแฟนหมอลำครับ ช่องชายระเบิด OFFICIAL ครับผม โอ้เพิ่งตื่นครับพี่น้อง เพิ่งตื่นครับ โอ้ย มาฮอดจอดถึงแล้วครับพี่น้อง บ้านดู่ อำเภอธวัชบุรี จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ โอ้รถอันลูกสาวเกิดอุบัติเหตุครับ คนไม่เป็นไรก็ดีแล้วนะครับ รถป๊อปแป๊บถูกตำบ่
แม่น เขาเจ้าเบรกกะทันหัน
อืม
จั่งว่า เห็นเขาเจ้านอนอยู่ปั๊ม
บ่
ล่าสุดอยู่ อั่น วาริชไปพ้อกันอยู่นั่นเลาบอกว่าสินอนอยู่นั่น
อืม อืม
คนขับรถ บัดนี้มาฮอดจั่งใด เมื่อกี้นี่ล่ะเปิดเห็นพอดี
เออเพิ่งตื่นนี่ก็ได้
ในเฟซ อยู่กุดบาก โอ้ย เขาเจ้าเบรกกะทันหัน
เฮ็ดจั่งใดบัดนี้
บ่รู้จักคือกัน บ่ทันได้โทรถามเบิ่งอยู่ อั่นผู้นั้นก็นอนหลับบ่ทันได้ตื่นอยู่
ข้อยก็เพิ่งตื่น
เราก็มาฮอดขี่รถอ้อมประเทศอยู่หาหม้องนอนบ่
เออ
วัดก็อยู่พู้น ห้องน้ำก็อยู่พู้น
ห้องน้ำอยู่ไส
อยู่นี่บ่มีห้องน้ำเดะ เล่นเดินนั่นเล่น
เออ
บ่มีหยังเลย วัดเขาเจ้าก็สิมีเวทีบุญบั้งไฟอยู่นั่น
บ่
ก็สิเสียงดัง จักหน่อยเขาก็แห่มาแล้วมั้ง
แต่ว่าอาบน้ำก็อยู่หั้นแหล้วเนาะ บ้านดู่บ่นี่
เออ
อำเภอ
บ้านดู่ ตำบลไพศาล อำเภอธวัชบุรี จังหวัดร้อยเอ็ด ห่างจากทางพู้นก็เสลภูมิ ทางนี้ก็ธวัช
อยู่กลางๆเลยแม่นบ่
แม่นอยู่กลาง
อืมสุดยอดเลยนะครับ โอ้ครับเดินมื้อแลงครับ เดินกว้างๆเลยครับ <sighs> แดดพี่น้อง โอ้ย เที่ยงเที่ยงเที่ยงแล้ว 5:30มื้อนี้เดินทางมาเกือบ300โลนะครับ เดินทางมาไกลมากนะครับ ทีมงานทำบ่ทันฮอดจักคันอยู่ ครับพี่น้องครับเดินครับ วัดก็อยู่ไกลนะครับ ทีมงานมาเด็กน้อยสินอนไสน้อแดด นี่แหล้วห่มนี่แหล้วห่มไม้ซุนี่แหล้ว วัดก็ไกลให้โอ้แดดคักเนาะจานบัดจักสิถ่ายหยังให้พี่น้องเบิ่งถ่ายส่ำนี้ล่ะ
ไปแล้วมึงไปย่างเลาะทาง
อืม
ในวัดพู้นแหล้วบัด
หือ
ในวัดเขาเจ้ากำลังสิฟ้อนสิรำ
ฮ้อน ต้นซาดต้นซาดต้นจิก เออพี่น้องครับพบวันแล้วกันมื้อแรก ขอบคุณละพี่น้องป้องปายเด้อนะครับ เดี๋ยวจะไปอาบน้ำพี่น้องโอ้ยครับ บรรยากาศนะครับ ป่าอ้อยป่าอ้อยป่าอ้อย พี่เงาะก็มาแล้วพี่เงาะก็มาแล้ว ตอนบ่มีฮ่มนี่บ่ได้อยู่เลยนะพี่น้องนี่ เดี๋ยวทีมงานเขาก็มานอนแถวนี้นะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ช่องกานต์ชัย ลําเพลิน OFFICIAL นะครับผม เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ สวัสดีครับผม